ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ชอบมาจี้ให้ฉันโมโห ให้ฉันหงุดหงิดเป็นอะไร แล้วคนก็สงสารพี่คิวจังเลยค่ะ มันเป็นยังไง
ขวัญมาแล้วขวัญมาแล้ว
ได้หรอ มันกดแบบนี้ได้หรอ
ต้องกดแบบนี้ได้
อันนี้คือเห็นฉันหรือยังอะ
เห็นแล้ว
ขวัญใช่ไหมขวัญก็โดนใช่ไหม เริ่มแล้ว แฟนคลับคิวเนี่ยเริ่มแล้วนะ เริ่มละลาแล้วนะ
เออ แตะนิดแตะหน่อยไม่ได้มันแบบนึกคิวน้อย
พี่ขวัญได้หมีสีชมพูไปแล้วพี่คิวได้หมีสีชมพูไหมคะแล้วพี่พีแล้วพี่คิวล่ะคะกลัวพี่คิวน้อยใจ
คิวจะน้อย
คิวมาโชว์บ้างนี้เมื่อวานคิวได้อะไรไปอะ
คิวจะน้อยใจหรือเปล่า พี่คิวเคยมีโม
จะได้จบปัญหาไป
พี่คิวเคยมี moment แบบนี้ไหม
เธอสร้างตำแหน่งให้ฉันเป็นส้วมค่ะ เขาเลยสงสาร
ฉันไม่ได้เป็นคนสร้างค่ะ
เห็นป้าพี่บุ๋ม เชื่อหนูยังว่าเวลาที่หนูเรียกมันว่าอีส้วมอ่ะ
เห็นไหม
คนก็เลยเข้าใจว่าเป็นส้วมจริงๆ
พี่คิวใจเย็นมากพี่คิวใจเย็นมากค่ะ
โคตรไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ
ไหนไปหยิบกระเป๋าที่ฉันซื้อให้เมื่อวานมาบ้างสิมาหยิบมาหน่อยเร็วมา ให้เขาเห็นหน่อยไป
เมื่อ เมื่อวานฉันพูดแล้ว
เออแต่ไปพูดเนี่ยโชว์บอกไปให้หน่อยว่าวันที่บางทีคิวได้กระเป๋าขวัญก็ไม่ได้ได้เพราะว่าขวัญคิวมันไม่ชอบของเล่นแต่ฉันไปตึกของเล่นนึกออกปะ มันชอบเซเลอร์มูนแล้วเซเลอร์มูนมีไหมนี่น่ารักไหมขวัญดูดิอะ
เออ
ของฟีล่า ขวัญแต่งหน้าไปไหนพารากอนเหรอ
แต่งหน้าไปเซ็นทรัล
เวิร์เหรอ
ดูก่อนว่าเวอร์หรือล่า
พี่ตัง
ก็ชอบไปเวิร์
ว่าไงคะ
ทำไมถึงอยากไปเซ็นทรัลเวิลด์
ไปล้างรถเขาล้างรถดี
อ๋อหนูแต่หนูอะไรไงนั่นคือปัญหา
แกมันมีลาลานลางรถเลียบทางด่วนนะที่รถแต่งกับรถแพงๆชอบไปล้างกันนะแล้วเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงถูกด้วย
หนูไลฟ์สุด
หรอ
ใช่
ใช่
ไม่ฉันซื้อบัตรโพลีเชมไว้ไง
โอ้แกเสียดายมาก
ใช่
ร้านนั้นดีมากถูกด้วยแล้วมีแบบคาเฟ่นั่งรอด้วย
ใช่ค่ะ
ขอขอชื่อร้านหน่อย
เออเดี๋ยวส่งให้จำไม่ได้
มีค่ะ
กิฟฉันน่ารักกิฟฉันน่ารักไหม
แป้งดีเซ่นะคะใช้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งผิวขาวเบอร์สองของ ขาวผิว
อ๋อ ลืม add ของ
ที เอส เอส มีนะคะ
ตัวแทนแคปได้นะคะดีเซ่
อืม ตะกร้าปิด
อย่าพูดอะไรที่ทำให้ฉันเสียประโยชน์ทางการตลาดสิ อุ้ยแหก
ใครพูดวะ
พี่จุ๋มเปล่า เรายังไม่ได้พูดอะไรกันเลยนะ
จริงๆฉันนั่งกินข้าวอยู่นะ
ไอดี
แม่คีบเอสรอบกดวันนี้ตะกร้าปิด ไม่มีคนแพ็ค
ฉันปริ้นเป็นพี่บุ๋มหนูปริ้นเป็นแล้วแหละ
รอด
เมื่อคืนหนูลองนั่งปริ้นแล้วปริ้นแบบปริ้นแบบธรรมดากับไม่ธรรมดาปริ้นได้หมดเลย
คิวยังเป็น ใครพูดงงเลยไม่มันสินค้าบางอย่างไง
ฮะ อะไรหรือ
เข้าใจปะ ไม่เข้าใจเหรอ เออไม่ต้องงงกัน
อร่อยอ่ะ
วันนี้พี่บุ๋มไปไหนอ่ะ
พารากอน
ดูหนังเหรอ
เรื่องอะไรอ่ะทิดน้อยเหรอ
ที่ทาแก้มปอบอคือบัตรของขวัญค่ะ
ช้อปปิ้ง
ไม่ได้ดูหนังไม่ได้ดูไปหาพี่บีไปพี่พีสั่งหมอกไม้ไปเพราะว่าพี่บีเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
ในพารากอนเหรอ
อ๋อ
สาทรอีกแล้ว
อืม
กบใช้เซรั่ม ยอหนึ่งรอหนึ่งกับครีมเติมน้ำให้ผิวกันแดดแฟนบอกหน้าดีขึ้นอ๋อเล็กหนึ่งใหญ่หนึ่งใช่ไหม จริงๆใช้ต่อเนื่องนะเราน่าจะดีขึ้นแบบจริงๆถนนจันทร์ใช่ถนนจันทร์
คุณเคยเลยแถวนั้นน่ะ
ค่ะ
เข้าใจปะ
ที่คาดผม สั่งได้ที่ขวัญ อยู่ในตะกร้า
ขาวเหลืองใช้เบอร์สองค่ะแป้ง ใกล้บ้านเราเลย
ตะกร้าที่
ไม่ใช่
ไปกินค่ะไปกินไปเตี๋ยว
ราคาสองร้อยเก้าสิบบาท ที่คาดผมสองร้อยเก้าสิบบาทสั่งได้ที่ขวัญ
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
เป็นบ้าเหรอ
มันจะไม่แย่งพูดกันไง โอ้ยแป๊บนึง
ที่ฝันหน้าผากกับปากเหมือนแม่ลีเลย
ก้อย ขอสิบนาทีขอสิบนาที
หน้าปากอะไรคะ หน้าปากกับปากทำไมนะ
หน้าผากกับปาก
โอเคโอเค
ถ้าถ้าสะดวกแล้วเข้ามานะ
โอเคโอเคค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ร้านพี่บีค่ะประมาณสามโมงครึ่งมั้ง อุ๊ย
ไปเจอคิวปิดเหรอ
อ๋อ
ธนูรักปักอกบุ๋มพีช
อยากให้ธนูรักมาปักอกบ้างจังเลยอ่ะ
ใช่ปะ
ใช้คำพูดพ่อได้ปะจังหวะชีวิต
พี่ขวัญที่ปัดแก้มใช้ดีมากเลิศเลิศเวอร์ขอบคุณนะคะแล้วมันจะหมดแล้วทุกคนดีใจมาก
ไม่ได้หลายธนาคาร ได้
รอด
เบอร์สามกับเบอร์สี่คือเหลืออย่างละแท่งสองแท่งแล้วนะ
อืมรอด
จับเป็นร้อยเลยนะทุกคน
สองแล้วมันส มากมันทำอะไรไม่ได้อะแม่อย่างมันประชันชีตอะมันเป็นเรื่องปกติอะ พี่พีเขาไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าจะไปไหนเขาแค่บอกว่าเขาน่าจะเสร็จกี่โมง เราก็ไม่รู้บางครั้งอะถ้าเกิดไปนั่งโฟกัสมากว่าเสร็จเท่านี้อย่างนี้อย่างนี้มันพอมันคาดหวังแล้วมันไม่เป็นอย่างคาดแล้วเรามานั่งรอมันจะทำให้เราทะเลาะกัน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็เลยมีวิธีในการจัดการ ในการอยู่ด้วยกันอีกแบบหนึ่ง นึกออกไหมเพราะว่าถ้าเกิดมานั่งบอกว่า
เลิศ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วพอมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดอ่ะมันเครียดแล้วมันก็โมโหแล้วมันก็จะหงุดหงิดแล้วมันก็จะโกรธ เพราะว่าในเมื่อ
รอด
ทำงานฉันก็ต้องมีเวลาที่ฉันทำงานเหมือนกันนึกออกไหมเพราะเวลางานฉันมันไม่ได้ตรงมันไม่ได้แบบ fix อ่ะ อ๋อแล้วก็เขาก็ต้องรอเขาก็ต้องรอเหมือนกันในเมื่อฉันไม่ได้ไม่อยากนั่งรอเขาอ่ะ นั่นแหละ แต่ว่ารถมันติดอะใช่เพราะว่าพี่พีก็เดินทางชั่วโมงครึ่งชั่วโมงกว่าแต่ฉันเดินทางชั่วโมงครึ่ง นึกออกไหม
มันมันก็ไม่ถึงพอดีกันเนาะ
ไม่พอดีหรอก แต่พี่พีทอ่ะไม่บอกก่อนว่าวันนี้จะทำอะไร
เขาบอกแค่ว่าจะไปทำงานตอนเช้าใช่ไหม
แล้วก็มาบอกว่าอยากไปอย่างนี้อย่างนี้ในเวลา เที่ยงกว่า ประมาณนั้นอะ อืม ในเวลาเที่ยงกว่า มันก็ต้องไปไปตามเวลาล่นมาอีกทีหนึ่ง แล้วพอฉันถามว่าไปพารากอนทำอะไร แล้วหนูจะไปไหนคะนี่บอกว่าแล้วแต่พี่พีหนูแค่ถามเฉยๆว่าจะไป
แล้วแต่
อะไร
อุ้ยตายแล้วฉันปัดแก้มเยอะไปแก
กด ลองกดเลือกค่ะหมายถึงอะไรนะหัวรองหัวหน้า
เล พี่
ความคิดดีมากรองหัวหน้าอ๋อ
พี่ พี่ขวัญเลเซอร์หน้ามาเหรอคะ
ไม่
งงเลยแก
แต่รถอะติดจริงเพราะว่าเปิดแมปดูแลแล้วก็แบบถามจริง
จริงเหรอรถติดเหรอ
กอบอ เครียดทุกเรื่องอีกแล้วใช่ช่วงเนี้ยรู้สึกแบบ หายตัวก่อนละกันพลังลบเยอะอะ
อีกนิดเดียวถึงหน้าผากค่ะ
มันเครียดอะมัน เธอไม่รู้หรอกว่าหลังบ้านบางอย่างมันแบบ อะไรวะเนี่ย อย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วฉันเป็นคนที่เอาตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้องตลอดเวลามันก็จะแบบ บางทีมันก็ มันก็กำจัดไม่ได้สักเท่าไหร่ความความเครียด จริงๆคิวเดี๋ยวฉันมีเรื่องอะไรให้ฟังอีกเมื่อเช้าฉันฟังแล้วฉันแบบ ตื่นมาแล้วเจอเรื่องอะไรวะเนี่ยอย่างนี้เลยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
พอเดาได้ว่าจะเป็นเรื่องของใคร
เรื่องอะไรอะอยากรู้ด้วยอะทำไมต้องเล่าให้คิวฟังคนเดียวอะ
มันเล่าในนี้ไม่ได้
แล้วทำไมถึงต้องเล่าให้คิวฟังคนเดียวอะ
เป็นเรื่องงาน
แล้วทำไมเราถึงฟังไม่ได้อะเรื่อง
เออเดี๋ยวเล่าโอ้โหแต่ละแม่ปวดหัวไปหมดเลย
อย่าให้เห็นว่ามีแฟนแล้วหายไปอีกนะยายขวัญ
ไม่พี่บุ๋มเราเราต้องพูดว่าอะไรนะถ้าสมมติว่ามีคนถามเรื่องใครน้อยใจใครต้องบอกว่าอะไรนะ
จริง
มีเพื่อนไม่ใช่ลูกแฝด
เออมีเพื่อนไม่ใช่ลูกแฝดนะ
กระปุกกระปุกอย่ามาช็อต feel พี่บุ๋ม พี่บิวซื้อไอติมให้ไหม
เนี่ย เรื่องมันยิบย่อยเว้ยจริงๆชีวิตอะจริงหรือว่าฉันควรต้องหยุดก่อนช่วงเนี้ยหายหายตัวไปก่อน
ชอบไอคิวกับกบตีกัน
หรือพี่บุ๋ม หรือพี่บุ๋มควรไปหาหมอเดียวกับหนู
ใช่ป่ะหรือฉันต้องไปหาหมอ
พี่บุ๋มหน้าผากสวยจึงไม่แล้วคือตอนนี้กำลังนั่งดูสามหน้าจอหน้ามันคล้ายๆกันหมดเลย
ขวัญ ขวัญไม่โสดค่ะไม่ต้องถามว่าคบใครหรือไม่คบใครขวัญโสดค่ะ
เลิกคบใครก่อนค่ะ
ขวัญโสดคิวก็โสดปล่อยวางเธอ เอาจริงป่ะบางทีอ่ะ ฉันก็แบบ เป็นคนที่เครียดง่ายอยู่แล้วบางทีมันก็เจอเรื่องแบบอยู่ดีก็มันหยุกหยิกอะมันหยุมหยิมอะแล้วฉันเป็นคนขี้หงุดหงิดว่าพื้นฐานอะ
เชื่อ
บางอย่างที่แบบเราปล่อยวางได้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราพยายามปล่อยวางจริงๆแต่บางทีพอมันเจอหลายแบบเรื่องเล็กน้อยก็จริงแต่มันเจอยุกยิกยุกยิกยุกยิกตลอดเวลามันมันกระจัดความรู้สึกไม่ทันอะ
สีแก้มที่ลงเมื่อกี้เออ
เข้าใจ แต่ฉันเข้าใจ
แล้วบางคนน่ะเข้าใจนะกบไม่โสดใช่หนูไม่โสดเข้าใจว่าเวลาแบบ เวลาเวลาใครรักเราหรือว่าชอบแบบทุกคนที่เราแบบ เราอยู่ด้วยกันมาหรือว่าแก๊งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเขาก็จะอยากรู้แต่บางอย่างอ่ะ มันไม่ค่อยโอเคไงสำหรับความรู้สึกที่คนโดนถามไง อืมบางบางอย่างเราก็กำจัดได้แหละถ้าเกิดเราหงุดหงิดมากๆเราก็กำจัดไม่ทันนึกออกไหมกำจัด อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามดีกว่า
แต่ว่าไม่ได้แบบรู้สึกอะไรแบบขนาดนั้นแต่บางทีมันก็จะแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยอืมอันเนี้ยพูดแทนทุกคนแหละ จริงๆมันไม่ใช่แค่แบบใครหรอกมันแบบแต่ละคนมันก็รู้สึก
ขอบคุณค่ะ
ใช่
แหละ แต่เขาแค่ไม่พูดเท่านั้นเอง
จริงเกินแก
อืม
จริงแก
แต่เธออาจจะเห็นฉันในนี้บ่อยว่า
เห็นด้วยแก
บางทีฉันอยู่หน้ากล้องเยอะไง แค่นั้นเอง แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะคะเพราะว่าเราเจอกันมาเยอะละ
วันนี้พี่ จริงพี่บุ๋มโดนด่ามาเยอะละ
จริงหนูโดนด่ามาเยอะละ
แต่เราก็ไม่ได้อยากโดนตลอดปะแก
แล้วหน้าฉันกับหน้าคิวก็คือเห็นมาบอก
แกช็อตแกแกช็อตแรงอ่ะ
แรงหรอก
เสิร์ฟ moment ตลอดจริงแก ขวัญเลิกเติมแก้มก่อน
ในในกล้องมันเข้มแต่ตัวจริงมันอ่อนอ่ะ
คิวบอกไปเธอชอบช็อตฉันให้ฉันโมโหใช่ปะเป็นโรคจิตไง
สี tomato หมดแล้ว
แล้วฉันก็เป็นแล้วฉันก็หงุดหงิดหน้ากล้องนึกออกปะ เพราะว่านี่ก็ชอบแบบสักพักนึงก็แย่
ไม่แต่พี่บุ๋มไม่ได้หงุดหงิดจริงจัง
ต้องสีเบอร์สอง
มันคือเล่นกันนะพี่เราไม่ได้รู้สึกว่าพี่บุ๋มจะช็อตเราจริง
เออ
แกถ้าบอกว่าชอบเห็นพี่บิวพี่คิวกับพี่บุ๋มตีกันตีกันจริงๆน่ากลัวนะ <laughs> เวลาเขาช็อตจริงๆแบบโกรธ
จริง ถ้าไม่ถ้าตีกันจริงๆอ่ะนี่ไม่พูดเลยนะแล้วนิ่ง
พี่บุ๋มไม่พี่บุ๋มไม่ได้มาทำนะก็แบบนั้นนะนิ่งแล้วก็เงียบใส่แล้วเรารู้เลยว่าเหี้ย
จะไม่พูดจะไม่โวยวายไม่อะไรเลยนะแล้วเวลาถ้าโกรธจริงคือนิ่งแล้วไม่พูดอะไรแหละแล้วก็จะไม่พูดอะไรเลย
อันนี้เขาจะแบบ เงียบ อันเนี้ยรู้ละว่าไม่ไม่เล่นละแต่ถ้าเขาเล่นด้วยหรือไม่นั่นคือสนุก แต่ถ้าเขาไม่เล่นด้วยเขาจะนิ่งแล้วเขาจะไม่พูดด้วยแล้วเขาจะบงแล้วเขาจะกดโทรศัพท์แล้ว หน้าก็จะนิ่งๆร้ายๆแบบ
แบบ อืม
อืม เห็นเป็นลมอ่ะเดินเข้ามาถึงก็จะแบบ
เอาไงต่อ
อย่างเงี้ย
ไม่ถ้าฉันโมโหจริงก็จะไปบอกว่า ไม่ต้องให้มันมาแล้วนะ
ใช่ จะบอกคนอื่นเป็นนกพิราบ มันจะมีอีอีอีชอบเป็นชอบเป็นคนแต่อยากเป็นนกหนึ่งอีนี่ชอบเป็นนกพิราบ
ใครอ่ะขวัญนะ
ฝากไปบอกคิวด้วยนะว่าช่วงนี้ไม่ต้องมานะไม่อยากเห็นหน้าอย่างนี้เลยเขาทำกับฉันแบบนี้เลย
โทเมโต้หมดค่ะ
ร้องไห้ ร้องไห้อีกสิอย่าร้องไห้อย่างนี้นะสวยนะ
ไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่แล้วตาขวัญอ่ะ
ฉันไม่ได้เป็นนกพิราบฉันก็แค่พูดในสิ่งที่มันต้องพูดว่า อย่ามาเลยเพราะมาแล้วจะทะเลาะกัน
แล้ว พี่ตัวมขวัญนกพิราบแล้วฉันเป็นไรอ่ะ ยักษ์
เป็นยักษ์
เป็นแม่นกพิราบแล้วก็คาบคาบสารให้ลูกแล้วก็ให้ลูกเอาไปบอกอีกคนนึง
และ และอีอีนี่ก็จะลำบากใจนิดนึงก็จะแบบ พูดไงดีว่ากูอีกแล้วเหรอทำไมต้องเป็นกูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ แล้ว สักพักหนึ่งนางก็จะอึดอัดเองก็บอกว่า อ่ะเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง
เคลียร์กันไปเลย
ไม่ยอมพูดมาคิวเดี๋ยวกูเล่าเอง
จริงๆหรือไม่ก็แบบหาจังหวะที่สองคนอยู่ด้วยกัน อ่ะมีอะไรจะพูดกันไหม
อ่ะคุยกันเลย แล้วฉันก็จะแบบอีกแล้วนะเป็นอะไรอ่ะ
เออ แต่พี่บุ๋ม
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ